รีเช็คอีกทีตอนนี้นักกีฬาทั้งสองนะทีมมาจากเริ่ม เสร็จเมื่อไหร่ในฉี่นะฮะ
พี่โตพี่โต
ชื่ออะไร
ครับบุญรอดนะครับ
นะครับ
นะครับ
โอ้โห
นี่คุมเมียไม่อยู่นะครับนะไม่เป็นไรเป็นเรื่องครอบครัวของเขา
นะครับคุณไปรู้ได้เอาละและตอนนี้นะครับ เริ่มการแข่งขันในคู่แรกของเราแล้วนะครับ
ไม่น่าเชื่อครับว่าผลแพ้ชนะในครั้งนี้
เริ่มแล้วครับ
สามารถทำให้ขึ้นลำดับเป็นที่2ได้และตอนนี้มีเฮคุบวงในคุบวงในคุกกะปิกับข้าวโอ้ไม่ใช่ตอนนี้เลี้ยงเข้าไปนะครับผ่านมาส่งให้เบอร์9ชุดเข้าไปโอ้โห
และนะครับ
นะฮะ
ตอนนี้ตัดบอลมาได้ครับมีเฮครับและชูด2คะแนนได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับ2คะแนนแรกกับมีเฮของเรานะจ๊ะ
เบอร์ 26 โอ้โห
sniper เราและเริ่มเกมเร็วครับส่งต่อเลยครับ ไปครับตอนนี้
โอ้โหหลอกสวยและลูกนี้ชุด นะ
ตัดมาได้ดีนะครับพี่เอของเราพี่เอส่งไปตั้งลำก่อนครับหลอกไปหนึ่งรอบครับ
ผม หลอก โอ้ยหลอกน่ากลัว
หลอกทีมตัวเองด้วยนะ ตกใจกันเป็นแถวเลยครับตอนนี้ตัดบอลมาได้นะครับออกไปแล้วใครออกเอ่ย
เมื่อกี้หลอกทีมตัวเอง
หลอกเพื่อน อ้าวและตอนนี้พี่เอนะครับส่งไปนะตั้งเซตสนามใหม่นะครับ
หลอกไงเขาหลอก
หลอกเพื่อนไงเบิร์ดแล้วจะชุดหรือเปล่า
เขา เนี่ย
ไปครับฉีกไปอ้าวโอ้โหพลาดกันนิดนึงครับตัดบอลมาได้นะครับ
ทำ
OKC นะครับจะชุดหรือเปล่านะครับตอนนี้ไม่ชุดนะส่งต่อมาเบอร์11ครับตัดเข้ากลาง
โอ้โหหลอกสี่หลอกห้า
และก็ตัดบอลมาได้
แนะนำมีเฮนะครับเปลี่ยนเบอร์ 26ออกได้เลยนะครับ
ทำไม อย่าเพิ่งครับใจเย็นครับเพิ่งจะไปเล่น2นาทีเองไปครับพลิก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 
หลอกหมุนตัว แล้วเฮ้ยโอ้โหนะครับโอ้โห นี่เป็นทักษะใหม่ชูใต้แป้นนะครับ
เฮ้ยใจเย็น และก็โอ้โหเกือบนะครับไปครับตัดมาอ้าวโอ้โหระวังนะ
ขึ้นโอ้โห
เรียบร้อยครับยังไม่ได้ออกมาเซตข้างนอกนะฮะถือว่ายังไม่ได้แน่นอนครับชัดเจนฮะ
ไม่ได้ไม่ได้นะ ต้องออกมาก่อนนะกรรมการโบกมือเลยนะครับนี่ฟัง
อย่าเถียงกรรมการด้วยกรรมการส่งออกมาได้ครับ
คุณต้องออกมาก่อนนี่ดูปากกรรมการหมุนหมุนเลยหมุนเลย หมุน
คือเมื่อกี้ท่าอะไรครับเมื่อกี้ท่าอะไร
หมุนรีช็อตบล็อกครับ
อ๋อสุดยอดครับไปนะครับ14จะทะลวงไปแล้วและชูลูกนี้ครับเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
เฮ้ย เนี่ยฮะบอกไป26ให้ดูเบอร์14เขาเล่นยังไงนะฮะ
เอ้ยเขาเป็นทีมเวิร์กกันดีครับตัดบอลได้แล้วครับชุดเลย
โอ้โห
เรียบร้อยออกไปนะครับ
อย่างที่พี่โหน่งบอกไว้
ยังไง
หากมีผลแพ้ชนะในครั้งนี้ทำให้สามารถขึ้นเป็นอันดับ2ได้เลยครับ
โอ้โหสุดยอดครับเพราะตอนนี้นะครับสกอร์เขาคะแนนเขาอยู่ที่52นะแต้มนี้นะแล้วเขามีโอกาสถึง2แมตช์ด้วยกันนะครับมีเฮมีโอกาสชนะถึง2แมตช์นี้เขาขึ้นมาได้เลยนะครับ
แต่ดูจากการเล่น2รอบนี้ต้องบอกว่าคุณต้องรักษาแรงเอาไว้เพราะว่าต้องเล่นทั้ง2รอบครับ
เป็นไปได้ใช่ไหม โอ้โห ครับชุดแล้วนะครับไม่ได้ไปนะครับตอนนี้นะฮะเบอร์6ครับของโอเคตี ฟาวนะครับ
อุ้ยขอทำท่าบาซูด้วยครับ
อันนั้น
ตรงผมเขาอ๋อ เอาทำได้แล้วเต้นบราซูครับ
เขาเรียกเพื่อนฮะให้ดูจังหวะดีๆฟาวนะครับ
ช้าช้า
และนะครับ
และข้างสนามบอกเอาหน่อยเอาเบียร์มาให้หน่อยนะครับ
ไม่ใช่ครับให้เขาสู้หน่อยฮะแรง พี่อัดชุดครับคุณอัดไม่ได้คะแนนลูกนี้ไปนะครับอีกทีนึงไปลองไปหนึ่งรอบแล้วก็ชุดอีกทีครับยังไม่ได้ครับ
โอ้โห
ตัดมาได้ที่พี่เอนะครับมาดูจังหวะ
ได้บาสอยู่ครับมองไปที่เบอร์26
แล้วก็เซต
เปลี่ยนใจตัวเองดีกว่าครับ
ไปเองแล้วชุดครับ
แล้วก็ชุดได้วางครับ
โอ้คุณครับคุณเรียกเขาเข้ามาเถอะครับ
อย่าไปแซว
ผมหมายถึงเรียกให้เขามาเอ้า มาแล้วครับตัดบอลได้ครับพี่เอครับส่งต่อไปเซต ครับยกล้อยังได้อยู่ครับ นะครับตอนนี้จะชุดหรือเปล่าและเป็นแต้มที่5ของเขาในแมตช์นี้นะครับสุดยอดครับตัดกลางสนามไปครับเซตไปชูดไกลบ้างนะครับเรียบร้อยออกไปนะฮะ
วันนี้นะฮะสภาพอากาศค่อนข้างร้อนนะครับมีเมฆเล็กน้อยมีฝนนิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นผลต่อการแข่งขันในครั้งนี้ได้นะครับ
ทำไมครับ เกี่ยวอะไรฮะ
โอเคบอกว่า
นะฮะขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับ และตอนนี้นะฮะเวลาในสนามตอนนี้ 7 นาที40วินาทีนะครับ
มีเฮ ยังคง เผลออีกแล้วครับเบอร์26เผลอครับผม
ชูตรงนี้ยังไม่เข้านะครับ
ส่วนทีม OKC เองนั้นยังเก็บตัว จี๊ดไว้นะเบอร์14นะครับตัวนี้จี๊ดมากล่าสุดไปเตะบอลนะครับไปเตะขากรรมการด้วยนะครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็
14
ไม่ต้องรีบครับเพราะเขารู้เกมอยู่ฮะเดี๋ยวเขารอก่อนครับคะแนนตามมาเบอร์14ลงแน่นอนครับและตอนนี้ตัดมา26ครับจะทำได้หรือเปล่าหาเพื่อนช่องทางแล้วก็ชูด
ส่งสวยมากครับโอ้โห
เรียบร้อยครับวันนี้ต้องให้เครดิตกับเบอร์26บ้างนะครับ
ผ่านไป 3 นาทีนะครับเบอร์26เพิ่งมีประโยชน์เมื่อกี้เองนะครับ
แล้วตอนนี้ตัดมาครับเบอร์18ของ OKC ชูดตรงนี้เลยเข้าหรือเปล่ายังไม่ได้นะครับ มาตรงกลางเรียบร้อยครับ
พอแล้วไม่แซวแล้วเดี๋ยวไม่มีสมาธิ
อย่า ยังได้อยู่ครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 6-0 อยู่นะครับตอนนี้นะฮะและเวลา
โอ้โห 6-0 แล้วเหรอ
นะครับอยู่ไปที่6นาที57วินาทีนะครับ
คุยเรื่องคุณดีกว่าไม่คุยเรื่องบาสดีกว่า
ทำไมฮะ อ้าวเผลอแป๊บเดียว2คะแนนแน่นอนครับ
รับโทรศัพท์อ๋อไม่ใช่ อย่าชนจอนะฮะ
6-2 แล้วนะโอเค
6-2 ครับ โอเค
โอเคครับเซตเรียบร้อยหมดแล้วครับและตอนนี้เราจะเข้าสู่การแข่งขัน
การแข่งขัน
นะครับต่อไปครับเริ่มแล้วครับตอนนี้
มีเหตุผู้เล่นครับ
บอลอยู่ที่มีเฮครับส่งต่อให้หมายเลขครับ64ตัดมาได้ครับจะส่งต่อหรือเปล่าหรือจะชูเองครับ
เรียบ นะครับ
โอ้โหถือว่ากันได้ดีนะฮะ
กันได้ครับ
กันได้ดีครับ
ทางฝั่ง OKC ได้
ทำให้ ถูกต้องครับได้ครองบอลที่ฝั่งของ OKC ครับ
ส่งบอลเข้ามาครับ
นะครับ โอเยนะครับโอเยดูครับดูกันดีๆโอเยยังแย่อยู่ครับเบอร์8โอเยส่งต่อให้กับหรือจะชูตเองครับตอนนี้
ใช้ความรักชูไกล ชื่อหรือเพลงครับเมื่อกี้โอเยเนี่ย
โอเยนะฮะเรียกสองครั้งจะเป็นโอเยโอเยโอโอเยนะฮะ
มาแล้ว
มาแล้ว และตอนนี้พี่บาสครับพี่บาสส่งต่อให้กับพี่
โอ้โหหลอกสวย
เอ๊แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห ไปนิดนึงจริงครับแรงไม่มีตัดมาได้ที่เบอร์6ครับของ OKC และชูลูกนี้2คะแนนนะครับไม่ได้ครับเก็บได้ที่โอเยครับ
โอ้มีการ
โอ้ขออภัยด้วยนะครับ
หิวครับเช็ดปากด้วยนะครับ
ไม่ใช่มีการกระแทกปากกันนิดนึงขออภัยด้วย
พี่กัน
จ๋า
ตอนนี้นะครับเกมของทางบีเฮดูเร็วขึ้น
ถูกต้อง
ดูดีขึ้น
ใช่แล้ว
ดูมีมาตรฐานนะครับ
คุณจะ
ผิดตาเลยไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับแต่ดูผิดตา
อ๋อ 3 คนเท่ากันนะฮะ
แต่ดูคล่องตัวมาก
เห็นไหมเห็นไหมสวยงามครับลูกนี้ฮะ
ไม่ได้บีเฮนะอีกสีดำนะ
อ๋อ
OKC
โอเคซีได้ฮะเราก็นึกว่ามี
แล้วก็ เหมือนจะได้ฟาวล์ด้วยนะครับ
ได้ฟาวได้คะแนนในส่วนของการชูตและยังได้ฟาวด้วยนะครับเขาจะเก็บคะแนนเพิ่มได้อีก1คะแนนหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ
แล้วเบอร์6นี่ เป็นตัวชูตเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ตากล้องระดับโลกของเรามาแล้วนะครับ
โอ้โหว่าง
และก็ลูกนี้พี่ปานนะครับเรียบร้อยมานะครับเล่นเกมเร็วนะครับ
โอ้ชูตแม่น
ตอนนี้ครับเบอร์ 33 ส่งสวยงามมาให้จะไปเองหรือเปล่าหรือชูเลย
สวยงามครับ โอเคสีชุดสวยไหม
โอ้โหติดขอบไปนี้นะครับยังได้บอลที่โอเยครับโอเยส่งต่อให้เบอร์33นะครับรอจังหวะนี้ อะไรนะ
Shot clock shot clock
อ๋อเจ็บ
ตอนไม่ต้องกลัว
เบอร์14เบอร์14มาทำอะไรฮะตอนนี้ อ๋อนั่งก่อนนะโอเคโอเคเราจะได้รู้ไงฮะเรารอภาคอยู่เบอร์10ส่งต่อไปพี่เอครับพี่เอ ส่งให้พี่บาส
บาสเบียดโอ้โห
พี่บาส เรียบร้อยครับลูกนี้ลูกซ้อมเลยนะฮะ
คือวิธีการเล่นของบาสเนี่ยมันจะใช้ในส่วนของสรีระในการเบียดแบบมีชั้นเชิงนะครับเพื่อ
ใช่ ถูกต้องครับพลิกนิดเดียว
เข้าไปเลยนะครับ
ชูลูกนี้2คะแนนจะได้ไม่ได้นะครับเรียบร้อยตัดมาที่บาสครับมองเพื่อนแล้วนะฮะไปเซตสนามก่อนนะครับเรียบร้อยเซตได้ครับพี่เอพี่กิฟครับพี่กิฟส่งต่อโอ้โห
พี่เอได้ยังได้อยู่พี่เอได้อยู่นะครับ
ครับ
พี่เอชุดไกล
เรียบร้อยสอง กะลูกนี้นะฮะ
หมดเวลา
เขาเรียกอะไร shot clock ทำไมเขาไม่พูดหมดเวลา shot clock เขาก็งงอะไรอ๋อ shot clock โอเค shot clock แล้วก็ชูด โอ้ยมาพี่บาสตัดได้อีกครับไปเซตสนามกันไปพี่เอครับ
อย่างเมื่อกี้เรียก short shoot
shot clock
ชูด
พี่เอครับ เรียบร้อยนะฮะ
กรรมการบอกว่า
ฟาวนะครับสีดำครับฟาว
ฟาว
ดำครับฟาวครับพี่ ดำ นะ ดำฟาว โอ้โห ผมเป็นห่วงเบในแมตช์ที่2เหมือนกันนะครับเพราะว่า
โอเคครับ
เรียบร้อยอยู่แล้วครับพี่เอไม่พลาดอยู่แล้ว
สวยงาม นะครับ
นะ
นะครับและซึ่งตอนนี้ครับมีเฮนำอยู่ที่ 9-3 นะครับ
ถูก 9 คะแนนต่อ 3 ครับ
เวลาตอนนี้
ประมาณ 5 นาทีครับใช่ครับ
5 นาทีนะครับก็ยังพอเวลาให้กับทาง OKC ด้วย
โอเคสีหลอกสวยครับโอ้โหเสียจังหวะไปนิดนึง
มีการปรับแผนนะครับ
และชูได้หรือเปล่าหลอกไปทิ้งครับไปครับได้อีกที
โอ้โห นะ
เรียบร้อยไหมโอ้โหสวยงามครับ
โอ้โห อันนี้แผนเขานะ
ไร้รอยต่อครับ
เขาส่งให้การ์ดเนี่ยพุ่งไปวงในเพื่อดึงตัวเข้าไปประกบนะครับทำให้มีช่องว่าง
โอ้โห
แล้วก็ทำให้ชูมีพื้นที่ชูด้วย
ฮะ แม่รู้จริงๆคุณเนี่ย
แล้ว
รู้ทางเลย
ดูเกมคุณก็วิเคราะห์ด้วย
โอ้โห 14ตัดมาครับ แล้วก็ rebound ลูกนี้เรียบร้อย
บีก็ได้ใช้เขาเรียกว่าอาศัยความ
Layup
ตัวเล็กของพี่กิฟต์นะครับในการแทรกเข้าไป
อ๋อ
ว่าแต่วันนี้ยังไม่เห็นช็อตพี่กิฟต์ชูไกลนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
เฮ้ยชู้ตไกลมี2แล้วครับคะแนน 5 คะแนนแรกพอพี่กิฟครับจากการชู้ตไกลครับ
เรื่องสองนะ
sniper ของเราครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าทาง OKC นั้นจะมีการปรับแผนยังไง
ถูกต้องนะฮะตอนนี้ต้องเร่งนิดนึงนะครับกับ OKC นะครับ เพราะว่าตามอยู่ 6 คะแนนครับ และตอนนี้ได้ครองบอลอยู่ครับ 27 และไก่ลูกนี้ได้หรือเปล่า โอ้โห ติดนะ ติดพี่บัสเรียบร้อย
โอ้โห
แม่นะฮะเจอกำแพงอย่างกับกำแพงเมืองจีน นะครับตัวเบอร์เริ่มเลยฮะลำบากจริงต้องหาจังหวะให้ได้ครับ ตอนนี้
กำแพงเมืองจีนเลยเหรอครับ
ตัวก็ดูตัวเขาสิฮะ ไปครับยังไปฮะได้อีกที แล้วก็ครับจังหวะชูดครับเรียบร้อยไม่เข้ามุมนะ
โอ้โห นี่ ต้องบอกว่าบาสเนี่ยเป็นอดีตนักบาสที่ไผ่งามนะครับแล้วก็เคยติดทีมชาติอยู่
โอ้โห
8 สมัยนะครับ
8 สมัยเลยฮะ
ครับผม แล้วก็เล่นที่ฟิวไผ่งาม
ครับ
อยู่ประมาณ 7 ปี แล้วก็เล่นที่ปอยเปตอยู่ 1 ปีหมดตัวแล้วก็กลับบ้านนะครับ
อันนั้นเล่นการพนันฮะ แล้วรีบ โอ้ระวังด้วยนะครับระวังกันด้วยนะลื่นนะฮะมาช่วยกันครับ
ฟาว
สีฟ้าฟาว
ฮะ อะไร เอาละครับตอนนี้ OKC เริ่มพยายามที่จะชูตไกลนะครับนะเพราะว่าคะแนนตอนนี้นำห่างอยู่ประมาณ 5 คะแนนนะครับกับเวลาเกือบ 4 นาที เอาละครับพี่กันครับตอนนี้
ฮะ
OKC ส่งตัวจี๊ดมาแล้วนะครับ
มาแล้วบอกแล้วเขาวางนี้ครับนะและในแต่ละทีมนะยังสามารถนะฮะ walking นะครับจังหวะนี้รอชัด
แล้วก็ moonwalk นะครับ
ไม่ใช่ walking นะแต่ละทีมยังสามารถมา possession ได้นะฮะหรือว่าขอเวลานอกได้อย่างละหนึ่ง อันนี้ผ่านขอบบอลนี่หว่า
จะได้ทราบกติกาด้วยนะครับนะตอนนี้มีเฮยังไหลลื่นอยู่นะครับนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่เกมดูค่อนข้างดูดีขึ้นเยอะเลย
แต่ถ้าคุณดูสกอร์ดีๆตอนนี้นะฮะตอนนี้ตามมาแค่5คะแนนเองนะครับ
นั่นหมายความว่าถ้าชูตไกลสัก3ครั้ง
โอ้โหนำแล้วครับและลูกนี้โอ้โหเป็นท่าที่ฝึกมาตั้งแต่ที่บ้านเลยนะฮะเป็นการชูตแบบย่อขาครับมา
โอ้ยโอ้โห
แล้วก็ไปครับ แล้วพี่โอ้โหนะครับมีการเกิดการปะทะกันขึ้นนะครับ เมื่อกี้ต้องมีท่าชื่อท่าให้มันแน่นอนนะ และเวลานอกของสีดำเชิญนะครับมีเวลาใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับและเริ่มสตาร์ทที่ในส่วนของการครองบอลก็คือทางฝั่งนะฮะมีเฮนะครับได้ครองบอลในครั้งนี้ครับ แล้วจะชุดหรือเปล่าครับหลอกมาครับแหวกเข้าไปส่งต่อให้พี่เอครับ 2 คะแนน
สวย และพี่เอจะชูด
โอ้โหยังไม่ได้ครับเอายังได้อยู่หรือเปล่าออกเรียบร้อยนะครับ ยังตามทันอยู่แน่นอนครับเพราะว่าชุดระยะไกล2ครั้งนี้ก็ถือว่าสูสีเลยนะครับและตอนนี้นะ
หลายครั้งนะที่ผมเห็น OKC นะครับพยายามดึงหลอกดึงตัวเข้าไปด้านใน
ถูกต้อง OKC ลองดูครับหาจังหวะดีๆหาจังหวะดีแหวกเข้าไปหรือเปล่า
และหาช่องว่างให้ชูดไกลนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แหวกเข้าไปได้ครับสองไปแล้ว
แล้วอย่างเงี้ย
เรียบร้อยครับ
เห็นไหม
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อครับเร็วนะครับเดี๋ยวนี้เล่นแล้วครับ
เห็นไหม
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งดีใจไป เรียบร้อย
เห็นไหมเห็นไหมมันมีโอกาสนะครับ
และท่าเมื่อกี้คือย่อยกชูด
ไม่ใช่
จังหวะสเต็ปของเบอร์14ครับเขาย่อเขายกแล้วก็ชูด
เฮ้ยสูสีอ่ะ 7 แต้มแล้ว
ผมบอกแล้วครับว่าเหลือเวลาอีก3นาทีซึ่ง3นาทีนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้แน่นอนครับเพราะว่าคะแนนห่างกันแค่4แต้มเท่านั้นเอง แล้วพลาดไปนะครับสำหรับพี่บาสนะครับหรือว่าเบอร์69ของเรานะครับที่จะทำคะแนนเพิ่มเติมนะ
แล้วก็พลาดในการ หนีห่าง
และตอนนี้นะเป็นฝ่าย OKC ได้ครองบอลอีกครั้งครับของลูกค้าของเราครับ
เอาละครับ ไกลเลยชุดไกลเลย
และนี่คือ2คะแนนเรียบร้อยเห็นไหม
เฮ้ย เอาละครับ
เห็นไหมฮะตอนนี้
ตอนนี้9-11แล้วครับ
น่ากลัวตรงนี้แหละครับเอาอะไรก็เกิดขึ้นได้
ห่างกันแค่ 2คะแนนมีเหตุต้องพิจารณาเบอร์26ลงมาแล้วนะครับ
เอ้ย
เพื่อแก้เกมตอนนี้นะครับ
อย่าลืมว่า OKC เขามีเพื่อนถึงสมาชิกเยอะนะเขาเปลี่ยนตัวเรื่อยๆนะครับแรงเขายังมีอยู่นะฮะและตอนนี้พี่เอครับพี่เอหลอกได้ตีบ้านได้สุดยอดครับ
เฮ้ยหลอกสวย
โอ้โหตัดบอลได้ครับพี่นิกตัดบอลได้ไปชูด2คะแนนเพื่อน
อี ไปแล้ว
ไม่ได้ครับต้องเร่งแล้วฮะไปครับ OKC ต้องทำคะแนนเร็วกว่านี้ฮะหาจังหวะนี้ชูดอีก2 คะแนน
และ เฮ้ย
เก็บให้ได้เก็บได้ไหมเก็บได้เก็บได้ยังไง
เอาเก็บ กลับมาโบ
เรียบร้อ
เอาละครับตอนนี้คะแนนเป็น 10-12 ครับห่างกัน 2แต้มมีเฮชุดไกลมีเฮตอนนี้ต้องหาโอกาสในการชุดไกลแล้วค
ย เรียบร้อย บล็อกดีๆบอลขึ้นแล้วฮะมา โอ้วันนี้ sniper ของเราไม่ค่อยชู้ตเลยนะฮะ
ยังครับยังไม่มีโอกาสนะครับนะขาดตัวดึงเกมดึงคนเข้าไปด้านในนะครับ
ยังไม่เห็น ดึงใครครับ
อย่าไปแซวเกมมันกำลังเครียด
ก็กูถามเฉยๆใครครับอยากรู้ตอนนี้เป็นเมเฮคอบอลนะฮะและ sniper ของเราส่งให้กับพี่บาสครับพี่บาสหลอกลูกนี้สวยงามมากและโอ้โหรู้สึกว่าจะได้
2 แต้มเท่านั้น กระแทกนะ
ได้ฟาวล์ด้วยนะฮะ
มีฟาวล์ โอ้โห หนีไป อีก1แต้มนะครับนะแล้วก็มาได้ในส่วนของการชู้ตจุดโทษด้วยครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับลูกนี้ไม่พลาดแน่นอน
4 แต้มครับนะถ้าชูไกลก็ต้อง2ลูกนะครับนะ
และเหลือเวลาอีก2นาที12วินาทีครับ
โอ้โหหลอกเข้ามาวงในหาที่ว่างให้เพื่อนไหมโอ้โห
สวยนะลูกนี้สวยนะฮะ
ตามมาเป็น 11-14 ครับ3แต้มเท่านั้น
ใจเย็นฮะตอนนี้นะครับในส่วนของฟาวล์นี่เสมอกันอยู่ด้วยนะ
พี่กันครับ
ครับ
ตอนนี้เหลือเวลาแค่2นาทีสุดท้ายมาดูกันว่า OKC จะพลิกกลับมาได้หรือไม่ครับ
ถูกต้องครับมา เร่งมือหน่อยนะเร่งมือนะเอาตัดบอลได้ครับสวยครับลูกนี้ฮะ รอไม่ได้ครับสำหรับเบอร์33เรานะครับถือว่าเก็บได้ดีเลยนะครับลูกเมื่อกี้
โอ้ตอนนี้มีเฮน่าจะมีทริคในการวางตัวแล้วนะครับ
ใช่
วางระบบยังไงมาดูกันครับว่าจะดึงเวลา
โอ้ลูกนี้ครับ
หรือว่าจะสร้างโอกาสในการทำแต้มต่อไป
ของพื้นที่ได้ดีครับพี่บาสครับแล้วก็ลูกนี้ครับโอ้โหพลาดไปนิดนึงยังได้อยู่นะฮะเก็บจนได้จริงๆครับเล่นเร็วโดย
มาดูกันครับ
OKC ครับมา
OKC ครับตอนนี้โอกาสชูไกลนะ2ลูกควรจะเข้ามาตีเสมอนะครับกลับมาที่คลองบอลโดยของบาโดยทางมีเฮแล้วก็
โอ้โหลูกนี้ได้แน่นอนครับ พลาดไปนิดนึง
ดำฟาวครับ เพิ่มโอกาสให้ทางมีเฮหนีออกไปอีก1คะแนนนะครับ
4คะแนนนะฮะที่กำลังตามอยู่นะยังไงนะฮะเราต้องเร่งแล้วนะครับในส่วนของ OKC ครับ
โอ้วันนี้กองเชียร์เข้ามาเยี่ยมชมกันกว่า 200,000 กว่าคนนะครับนะ
เยอะอยู่ครับเพราะว่าเป็นรอบ final ของเรานะครับรวมถึงวันนี้เราจะมีในส่วนของการงานเลี้ยงกันด้วยในที่มิวเซียมนะครับ
ดูครับตอนนี้
ลูกนี้จะเป็นยังไงแหวกไหมส่งต่อครับพี่เอแล้วก็ชูด
โอ้โหพี่เอ
เรียบร้อยครับ
ผมบอกแล้วคุณเอนี่ สุดยอดจริง
ตัดเกมได้ดีครับ
โอ้แล้วชุดสวยท่าสวยด้วย
ยังนะฮะยังไม่ลงนะฮะ มาแล้วครับ69ครับพี่บาสครับพี่บาสหาจังหวะส่งให้พี่เอพี่กิฟครับพี่กิฟแหวกเข้าไปส่งต่อสวยครับแต่โดนตัดไปได้ที่
โอ้โห
OKC ครับเซตบอลแล้วครับตอนนี้เซตบอลไปเองหรือเปล่าแหวกเข้าไปครับแหวกเข้าไปโอ้โห
เฮ้ย คุณกิฟตัดมาได้
ใช่แล้วใช่แล้วใจเย็นนะฮะใจเย็นครับหลอกกันไปว่างอยู่ครับ
55 วิสุดท้ายมาดูกันจะ
เรียบร้อยนะฮะ shot clock นะครับผมหรือว่าเวลาหมดนะฮะ มาเซตกันใหม่ครับเนี่ย อย่างที่บอกนะว่า OKC เขามีจำนวนผู้เล่นเยอะนะฮะน่าเป็นห่วงมีเฮนะครับ
ขอเวลานอกครับ
โอเคและเป็นสิทธิ์ของมีเฮนะครับที่
โค้ชพอไม่แน่ใจว่าจะมีช่วงก่อนที่พักเหนื่อยไหมแต่บอกได้เลยว่า
20นาทีนี้ถือว่านานนะ
การชนะครั้งนี้มีผลต่ออันดับ 2 แน่นอนครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
และ ตอนนี้เริ่มแล้วครับพี่กิฟครับแหวกเข้าไปครับแหวกเข้าไปแหวกได้หรือเปล่าครับแหวกไปแล้วนะฮะส่งต่อไหม
เวลาเหลือหลักวิเท่านั้น
พี่เอครับเก็บได้บอลลูกนี้ฮะแล้วก็ชุดครับ
โอ้โห หนีไปอีกหนึ่งแต้ม
ไม่ วันนี้เขาเป็น MVP จริงๆนะ ฮะ
Top form top form
ถูกต้องครับฟาวล์นะครับ
เหนื่อยนะ ดูเล่นลงเล่นเหนื่อย
เหลือเวลาอีก35วินาทีสุดท้ายนะครับ
มาดูกันครับ
ความหวังอยู่ที่เบอร์14นี้ครับไปแล้วครับ โอเคมาครับ
5 แต้มดูซิว่าไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ยิ่งถ้ามีโอกาสชูตไกลทั้ง2ลูกนะ อาจจะตีตื้นขึ้นมาก็ได้ครับมาดูกันครับ
เพราะว่าสถิติมานะฮะคะแนนมันเฉือนกัน1ต่อ1กันเลยนะฮะไปแล้วครับ
20วิสุดท้ายครับมาดูกัน
ถูกต้องครับ
จะเป็นไปได้หรือ
ขออีก 2แต้มนะไปครับต่อไปครับโอ้ระวังฮะ
โอ้โห ฝาฟาวนะครับโอเค
เป็นการดักบอลทั้งตัวเลยนะฮะมีการปะทะแน่นอนนะฮะ กีฬานี้มันก็อาจจะมีการปะทะกันบ้างนะครับเล็กน้อยนะฮะถือว่าเป็นเกมกีฬาแล้วกันเนาะ
เบียดกัน แบดมินตัน เอาสวยงามโอ้โห
เสร็จแล้วครับและนะฮะ10 วินาทีสุดท้าย
อย่าเปิดโอกาสให้เขา
ใช่แล้วครับเก็บดีๆครับมาเราเต็มที่ฮะ OKC ครับ
มา
ชวนลูกนี้ครับชนกันครับปะทะกันมา6 ต่อ 6ครับและกับเบอร์
ดู ได้ไม่ได้
และฉีกเข้ามาแล้วก็ชูดหมดเวลา
ได้ไม่ได้ ขอบคุณทั้งสองทีมนะครับต้องบอกว่าเรียกเลยครับ
ขอบคุณมากครับ และ
OKC แล้วก็มีเฮด้วยนะครับ
ถูกต้องครับเป็นประตูให้นะฮะเก็บคะแนนไปได้ในรอบนี้นะฮะและแน่นอนถ้ารอบ